ผมภูริครับ อ้าว บอลต่อ
สวัสดีครับ ผมเชฟบอลครับ
สวัสดีครับ ผมเชฟปุ้งครับ สวัสดีครับ ผมผู้ชิมครับ
ไป อ้าว มาตำมาที่นี่ ต่อ อันดับแรก บักพริก วัยรุ่นอย่างผม สองหน่วย ตำ
เอาหน่อย
กระเทียม กระเทียม
กระเทียม กระเทียม
กระเทียม กระเทียม แค่นกระเทียม
อะไรต่อ
เอาขวานก่อนนะ เอาอันนี้นะ เอาขวาน เอา
สาธุ
เอาขวานนี่นะ
แล้วก็บัก มันจำมันนี่ก็ได้ สาธุเลย
สาธุ
ไหนบ้างครับ
เชฟบอลแหลกไปนี่ เชฟบอล
อุ้ย บ่แหลกตัวนี้
แหลกแล้วบ่ ใส่หยังต่อที่นี่
ใส่หยังต่อเชฟบอล
แล้วสิไปหูตัว
ต่อไปบักเขือเทศ
ปรุง
แค่นบักเขือเทศ
แค่นเทศ
มันอะ
ใส่ ใส่ หยิบ
แค่นมึงอะ สาม
ตัด ตัด เออ
สาธุครับ
สาธุยังม่อน ฮะ
กับบักเขือเทศเนาะ
เอาบ่ เออ
ไปตำต่อ
ตำดีๆ
ปรุง ปรุง ปรุง
แก้มใส่ผงชูรส
นะครับ ผงชูรส
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง
โอ้ ไป
เน่า เน่าลูก
เน่า เน่า ใส่หมากนาวนะ
เออ
เน่า เน่า
บีบแล้วก็เอาลงเลย
เออ
สองอัน สองอันแค่เลยอันนี้ วางเลย วางลง
วางลง
แค่ใส่เขือเทศ
เออ เขือเทศเบิด แค่นี้ห้อง
สาธุครับ
เออ
เอาใส่เส้นพี่ ใส่เส้น
ใส่เส้น แก้ม เจ้าใส่เส้นบักฮุ่งแก้ม
ใส่เส้น
เออ หลายบ่บอล
เออ ใส่ไปโลด
เออ ใส่ไปโลด
ใส่อีก ใส่อีก ใส่อีก
ใส่อีก
เดี๋ยวกูบ่อิ่ม
เดี๋ยวกูบ่อิ่มเลยอ่ะ ใส่อีกลูก ใส่อีก
อ๋อ
ใส่อีก ใส่อีก เออ
อ๋อ
เอา ปลาร้า ปลาร้า
ปลาร้าเลย
ไป เอา นี่ครับ ปลาร้า
แค่สองช้อน
ปลาร้ามาตำหน่วยที่หนึ่ง
ใส่แล้วครับ ตะกอน ตะกอน
โอ้ย กูสิ
เอาปลาไม่เบิด
เบิดดิ
โอ้ย
หายเลย
เอาแคน สองช้อนนะ
เอาห้อง เอาห้อง พอ พอ เอาห้อง เอาห้อง ใส่โคก ใส่โคก
เอ้ย
มาครับ
จวดมัน
จวดเลยที่นี่ เอาช้อนตักน้ำ
ตักแล้ว เอาตัก
อู้ คือเป็นตาแซ่บแท้ กินจักคนนี่ สามจังใด
กินสี่คนครับ
เออ กินสามคนจังใด นั่งอยู่สี่คนแหม
ปลาร้ามาตำแซ่บแล้วพี่น้อง ซื้อได้ ซื้อได้ แซ่บอีหลี ผู้ใดบ่ซื้อครับ อดแล้วครับ เดี๋ยวผมสิมาซิมให้เบิ่งรอเชฟตำแล้วกัน
พ่อไปลูกพ่อไปเอาซิมบัดนี้ซิมซิมบัดนี้ซิมไปเลยบัดนี้
เหล็กไป
ซิมมาที่เฮา
มา ซิม
ซิมซิมซิมใส่ซ้อนป่ะ
เอามือก็ได้ลูกเอาซ้อนก็ได้
เอามือเอามือ
แซ่บ
เอ๊ะชิมแล้ว
คือ
แซ่บวะ
แซ่บแซ่บ
ครับ
แซ่บแซ่บไหนพูดซิมเบิ่ง
อร่อย
ตบมืออ่ะ
แซ่บหลาย
ตักให้จานลูกตักให้จาน
ไปไปตักใส่จาน
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ หันมาน้องภูก่อนมาตักให้ลูกหันมาน้องภูก่อน
แซ่บอีหลีครับพี่น้องโคตรแซ่บเลย
เพื่อนมากบัดนี้
นั่งน้ำแนวบอล
มาจวดกันน้ำปลาแดกนี่แซ่บอีหลีบักอย่างแซ่บเลยเด็กหน่อยตำก็แซ่บบักโคตรแซ่บเลยครับพี่น้องซื้อได้ครับผู้ใดบ่ซื้อนี่อดอีหลีครับพี่น้อง แล้วเอามาตำนะครับผู้ใดบ่ซื้ออดอีหลีครับพี่น้องใกล้เบิดแล้วรสโคตรแซ่บครับพี่น้อง
ยกโป้งยกโป้งยกโป้ง
มาลองชิมนะ
กินได้มั้ย
กับมาม่าครับพี่น้อง ชิมมาชิมมา อีบัวค่ะ
มัน
มา
เจ็บเจ็บ ทำที่บ้าน แล้วคุณ